ครับก็กลับมานะครับกับอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเรื่องการจัดตกแต่งอาหารและการจัดเสิร์ฟนะครับอันนี้ก็เลยพ่วงเรื่องการจัดเสิร์ฟไปให้ด้วยเลยนะครับซึ่งทำอาหารแล้วเราจัดตกแต่งอาหารสวยงามแล้วนะครับและมีวิธีการจัดเสิร์ฟแบบไหนอะไรได้บ้างนะครับก็ยกตัวอย่างคร่าวๆพวกอาหารไทยมาให้ดูนะครับเนาะเรื่องแรกเลยนะครับหลักศิลปะที่เรานำมาใช้ในการออกแบบนะครับ เราเรียนรู้มาแล้วเนาะว่าหลักต่างๆที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบศิลป์ทัศนศิลป์ทัศนศิลป์ทัศนธาตุทั้งหลายนะครับเรามีความรู้และเราคำนึงถึงรูปร่างรูปทรงสีผิวสัมผัสความสมดุลสัดส่วนเอ่อองค์ประกอบทางศิลปะทั้งเก้าเรื่องนะครับเรารู้หมดแล้วนะเรามีหลักการแล้วนะครับเราจะหยิบจับมาใช้ยังไงนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามเพื่อให้เกิดความพึงพอใจให้กับผู้ที่มองเห็นนะครับแล้วก็คำนึงถึงส่วนประกอบทั้งหมดในอาหารด้วยว่ามันไปเข้ากับภาชนะไหมมันถูกจัดวางได้ดีไหมนะครับ ข้อที่สองนะครับการใช้ประโยชน์จากวัสดุต่างๆนะครับตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบเนาะการใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบหลักๆในการทำอาหารถือว่าเป็นสิ่งสำคัญการใช้ประโยชน์คือยังไงครับเราเลือกรูปร่างรูปทรงสีขนาดเนี่ยนี่คือการหยิบใช้ประโยชน์ของมันมานะครับสีเนาะการหยิบสีของอาหารของวัตถุดิบอาหารมาในการตัดกันเข้ากันกับอาหารความสดใหม่เนาะหรือรูปร่างรูปทรงของมันเนี่ยคือการนำไปนำประโยชน์ของวัตถุดิบนั้นมาใช้นะครับรวมไปจนถึงการหั่นตัดแต่งรวมไปจนถึงการแกะสลักต่างๆนะครับเนาะอันนี้ไปถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการที่จะทำให้ อาหารนั้นมันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับสามการเลือกใช้ภาชนะอุปกรณ์ในการจัดตกแต่งอาหารเนาะเรารู้หลัก งานศิลปะเรารู้จักการใช้ เลือกวัตถุดิบเลือกวัสดุอุปกรณ์มาใช้ แล้วสุดท้ายเลยก็คือการเลือกใช้ภาชนะนะครับเนาะการเลือกขนาดรูปร่างรูปทรงภาชนะให้มันเหมาะกับอาหารอาหารไทยเออก็ควรเลือกภาชนะประเภทนี้อาหารต่าง ตะวันตกก็ควรเลือกใช้ประเภทนี้ซีฟู้ดควรเลือกใช้ประเภทนี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ให้คำนึงถึงเรื่องภาชนะอีกนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการจัดตกแต่งอาหารและก็การจัดเสิร์ฟนะครับเนาะ อ่ะนะครับ หลักการจัดตกแต่งอาหารนะครับถ้าแบ่งได้ออกมาก็จะแบ่งออกไปเป็นสองลักษณะเนาะหลักการจัดตกแต่งอาหารเนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือชิ้นอาหารต้องทำไมครับมันต้องมีความพิถีพิถันหน่อยนะครับทำให้มันดูแค่เป็นชิ้นพอชิ้นพอคำนะสะดวกต่อการรับประทานง่ายต่อการรับประทานยิ่งถ้าเป็นพวกอาหารว่างตระกูลพวกอาหารว่างอาหารที่ ชิ้นพอดีคำแล้วเนี่ยมันยิ่งจำเป็นต้องต้องตัดแต่งให้มันพอดีคำจริงๆนะครับไม่ควรที่มันจะโอ้โหใหญ่ตักขึ้นมาแล้วโอ้โหกินเกินปากเกินคำต้องมาหั่นชิ้นที่สองชิ้นที่สามเงี้ยนะครับก็ไม่เหมาะสมนะครับ เนาะสิ่งที่ที่นำมาตกแต่งก็ควร ควรแยกออกมาไหมบางอย่างอาจจะไม่เหมาะสมที่มันอยู่ในจานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าเราเสิร์ฟเป็นเป็นอาหารประเภทของทอดเรามีผักสดๆเราเอาไปวางคู่กับของทอดได้ไหมครับก็ไม่เหมาะนะครับทำไมครับเพราะว่าเดี๋ยวผักสดมันก็จะทำความชื้นทำให้ของทอดมันหายกรอบแล้วก็ควรมีภาชนะแยกต่างหากอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือคือหลักในการที่ที่ที่เราจะแบ่งตัวอาหารได้นะครับทีนี้ เอ่อ ถ้าเป็นพวกตระกูลอาหารว่างล่ะอาหารว่างเนี่ยเราควรมีลักษณะทำไมครับควรควรแบ่งยังไงมั่งนะครับลักษณะของอาหารควรทำไมครับ ควรตกแต่งอาหารให้มันมีรูปร่างสีสันผิวสัมผัสที่มีความหลากหลายเนาะอาหารว่างยิ่งอาหารว่างไทยเนี่ยโอ้โหมีความหลากหลายมากเลยมีทั้งอาหารว่างประเภทนึ่งประเภททอดประเภทเอ่อ เอ่ออะไรนะมีของนึ่งของทอดนะครับของต้มนะเป็นซุปเล็กๆอะไรเงี้ยโอ้โหมีความหลากหลายนะครับขนาดชิ้นอาหารว่างก็ต้องให้ขนาดเล็กพอดีคำนะครับรับประทานง่ายนะครับมีสีสันสวยงามมีองค์ประกอบของผักเคียงเครื่องเคียงผักแหนมต่างๆให้มันดูสวยงามดูดูมีสีสันยิ่งอาหารไทยมีงานแกะสลักเพิ่มเข้าไปนะครับก็จะสร้างเสน่ห์ความเป็นความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นเนาะหรือไม่งั้นว่าจะเป็นอาหารต่างชาติ Western อาหารตะวันตกเนี้ยก็อาหารว่างเขาก็มีพวกขนมปังมีบาเกตมีคานาเป้มีแซนด์วิชอะไรเงี้ยนะครับยิ่งพวกที่เป็นพวก tea tray ทั้งหลายที่เป็น afternoon tea เนี่ยเราสามารถจัดให้มันอยู่ในพวงเอ่อเอ่อเขาเรียกว่า tea tray เนาะเป็นพวงเสิร์ฟอาหารนะครับเป็นชั้นเสิร์ฟอาหารเนี่ยก็สามารถจัดตกแต่งได้ได้หลายรูปแบบเลยนะครับอันนั้นก็จะมีอาหารประเภทหลายๆประเภทเช่นเดียวกันคล้ายๆกับอาหารไทยเลยขนาดก็ต้องชิ้นพอดีคำเนาะตระกูลพวกของว่างทั้งหลายนะครับจัดเป็นหมวดหมู่เนาะของทอดก็อยู่หมวดของทอดของที่เป็นแซนด์วิชก็อยู่หมวดแซนด์วิชนะครับผลไม้แยกมาเค้กแยกมานะครับจัดหมวดหมู่แล้วก็ จัดลงภาชนะที่มันถูกต้องของลักษณะของอาหารนั้นๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในหลักการจัดพวกอาหารว่างนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ เนาะอาหารประเภทเครื่องจิ้มล่ะอันนี้ต้องบอกว่าต้องมีเฉพาะ ส่วนใหญ่ในเอเชียเนาะหรือในไทยเราเนี่ยประเภทเครื่องจิ้มเนี่ยมีเยอะมากมายเลยเช่นพวก น้ำพริก น้ำจิ้มน้ำพริกน้ำ ชุบอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะครับก็เลือกภาชนะให้มันเหมาะสมนะครับเลือกภาชนะเหมาะสมไม่พอนะครับเลือก เอ่อผักที่เอามาจิ้มกับเครื่องจิ้มนั้นให้มันเหมาะสม เครื่องจิ้มบางประเภทอาจจะกินแค่ผักสด เครื่องจิ้มบางประเภทอาจจะต้องมีผักสดและผักลวกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วมีรวมถึงผักทอดด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ จัดหมวดหมู่ของเครื่องเครื่องเคียงของแหนมของเครื่องจิ้มให้มันเหมาะสมด้วยนะครับ แล้วก็สร้างความสมดุลในจานอาหารเนาะ อันนี้เอาองค์ประกอบศิลป์เข้ามาแล้วนะครับ สร้างความสมดุลในจานเนาะ อาจจะมีน้ำพริกอยู่ตรงกลางแล้วเรียงผักเคียงอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ก็จะทำให้อาหารมันดูตัวเครื่องจิ้มนั้นก็จะดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ การจัดเสิร์ฟก็ดูให้มันมีปริมาณพอดีนะครับ อุณหภูมิของอาหารดูให้มันเหมาะสมนะครับเนาะ เอ่อหลักการจัดเสิร์ฟอาหารเนี่ยนะครับสำคัญมากนะ ยิ่งถ้าเราทำอาหารที่ที่ร้อนก็ควรต้องเสิร์ฟร้อน ทำอาหารเย็นก็ควรต้องเสิร์ฟเย็น ทำอาหารร้อนยิ่งเสิร์ฟแล้วแบบมีควันโชยๆมันก็ยิ่งดี ยิ่งซุปร้อนๆแกงร้อนๆทำไมครับ ยิ่งพอเสิร์ฟร้อนถึงมือลูกค้า ลูกค้ารับประทานอาหารร้อนก็จะมีความพึงพอใจมากกว่ารับประทานอาหารเย็นถูกไหมครับเนาะ อันไหนที่ควรเสิร์ฟเย็นก็ต้องควรเสิร์ฟเย็น อันไหนที่ควรต้องเสิร์ฟอยู่บนน้ำแข็งก็ควรต้องเสิร์ฟอยู่บนน้ำแข็ง เช่นพวกตระกูลอาหารญี่ปุ่นทั้งหลาย ซูชิซาซิมิทั้งหลายเนี่ย พวกนี้ต้องเสิร์ฟเย็น ต้องอยู่บนน้ำแข็ง อันไหนที่เสิร์ฟบนน้ำแข็งก็ควรบนน้ำแข็งนะครับเนาะ กับปริมาณหรือ portion size นะครับ ปริมาณอาหารกับตัวของขนาดเนี่ย ควรให้มันพอดิบพอดีกันเนาะ ไม่ควรมาก ไม่ควรน้อยจนเกินไป บอกว่าโอ้โห อันเนี้ยเราอยากให้ลูกค้ากินมากก็ตักใส่มากเลย แต่บางทีมันอาจจะไม่ balance กับส่วนผสมอื่น หรือกับอาหารจานถัดไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น สามสี่ หัวข้อหลักๆในการจัดตกแต่งอาหารและการจัดเสิร์ฟที่เราควรคำนึงถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว อาหารจานเดียว อาหารว่างนะครับ รวมถึงถ้าเป็นอาหารไทยก็เป็นตระกูลพวกเครื่องจิ้ม เครื่องแหนมทั้งหลายนะครับ แล้วก็เราควรคำนึงถึงหลักการจัดเสิร์ฟเรื่องอุณหภูมิและขนาดหรือปริมาณ portion ของอาหารให้มันเหมาะสมตามไปด้วยนะครับเนาะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่การเล่าถึงเรื่องหลักการองค์ประกอบศิลป์ทัศนศิลป์ทัศนธาตุทั้งหลายทั้งแหล่แล้วนะครับ สีถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการจัดตกแต่งอาหารนะครับ ถ้าเราเรียนรู้เราเข้าใจถึงเรื่องสี เราเข้าใจถึงหลักการทางศิลปะเบื้องต้นนะครับ ยังไงเราก็จะจัดจานอาหารได้สวย แล้วก็เบื้องต้นก่อนจะจัดจานมีการสเก็ตภาพสักนิดหนึ่งครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเราจะทำให้เราไม่สิ้นเปลืองวัตถุดิบในการที่ลงจานอาหารด้วยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับผู้ประกอบการหรือผู้ที่เข้าอบรมทุกท่านนะครับ ใครที่ที่สนใจที่อยากจะเรียนรู้นะครับ ค่อยๆเรียนรู้ครับ ปัจจุบันมีสื่อโซเชียลต่างๆมากมายครับ มีภาพจากแหล่งภาพเยอะแยะมากมาย search หาได้ครับ เราไม่ได้ก๊อปปี้แต่เราเอามาเป็นต้นแบบเพื่อเรียนเอามาปรับประยุกต์ใช้กับจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเราหรือของเชฟหรือของตัวเราเอง หรือเราเจ้าของร้านเองก็ตามนะครับ มีการคิด create ออกแบบเมนูให้มันถูกต้องนะครับ แล้วจะทำให้จานอาหารนั้นมันเพิ่มมูลค่ามีมูลค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ